Axolotl เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำประเภทซาลาแมนเดอร์ชนิดหนึ่ง บางคนก็เรียกเจ้าตัวนี้ว่าหมาน้ำ หมาน้ำแม๊กซิโก หรือซาลาแมนเดอร์แม๊กซิโก ถิ่นที่อยู่ของ Axolotl จะพบได้เฉพาะทะเลสาบ หรือพื้นที่ชุ่มน้ำใกล้กับกรุงเม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโกเท่านั้น จุดเด่นของ Axolotl ที่ทำให้มันต่างจากซาลาแมนเดอร์ทั่วไปก็คือ มีพู่เหงือกออกมาอยู่บริเวณส่วนข้างหัว ซึ่งเป็นอวัยวะช่วยในการหายใจ ซึ่งติดตัวมาตั้งแต่ฟักออกจากไข่ แล้วก็ไม่หายไปเหมือนกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจำพวกอื่น อย่างเช่น กบ หรือซาลาแมนเดอร์ชนิดอื่น ที่จะมีพู่เหงือกในขณะที่มันเป็นลูกอ๊อดเท่านั้น สิ่งมหัศจรรย์อีกประการหนึ่งของ Axolotl ก็คือ เป็นสัตว์ที่สามารถเยียวยารักษาตัวเองได้ เมื่ออวัยวะไม่ว่าส่วนใดของร่างกายขาดหายไป จะสามารถซ่อมแซมและงอกใหม่ได้ ทั้งอวัยวะภายนอก หรืออวัยวะสำคัญภายในของร่างกาย เช่น หัวใจ ปอด Axolotl มีความยาวเต็มที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร แต่โดยทั่วไปมีขนาดประมาณ สิบห้า เซนติเมตร อาศัยอยู่ในน้ำเย็นที่มีอุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีอายุยืนยาวประมาณ สิบห้า ปี Axolotl กินสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร เช่น ปลาขนาดเล็ก กุ้ง หอย และไส้เดือน ด้วยลำตัวและรูปร่างที่แปลกประหลาดน่ารัก เหมือนลูกมังกรตัวเล็กๆ แถมยังมีสีผิวแตกต่างกันอย่างหลากหลาย เช่น สีน้ำตาลเข้ม สีดำ สีส้ม สีขาว ปัจจุบัน Axolotl จึงกลายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมของผู้ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆอีกด้วย และสิ่งที่ทำให้ Axolotl เป็นสัตว์ที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักในหมู่เด็กๆมากยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อ Minecraft อัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด และเพิ่มตัวละคร Axolotl เข้ามาในเกม Axolotl จะเกิดบนบล็อกดินเหนียวในถ้ำประเภท Lush Cave เท่านั้น ในเกมจะมีสีทั้งหมด ห้า สีได้แก่ สีชมพู สีน้ำตาล สีทอง สีฟ้า และมีสีที่หายากที่สุดก็คือ สีฟ้าอมม่วง Axolotl กลายเป็นขวัญใจในหมู่ผู้เล่นเกม Minecraft ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากจะนำมาเลี้ยงเอาไว้เพื่อความสวยงามแล้ว Axolotl ยังถูกใช้เป็นกองกำลังโจมตีทางน้ำได้อย่างดี โดยจะโจมตีสัตว์น้ำแบบไม่เลือกหน้า ยกเว้นเต่า โลมา และพวกเดียวกันเอง ในเกม เมื่อ Axolotl บาดเจ็บ มันสามารถแกล้งตาย เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ตัวอื่นมาโจมตีมัน จากนั้นมันก็จะฟื้นฟูตัวเอง แล้วค่อยกลับมาสู้ต่อไปได้ Axolotl ยังเป็นสัตว์ที่อยู่ในความเชื่อและเป็นตำนาน เรื่องเล่าของผู้คนในแถบประเทศเม็กซิโก ซึ่งเล่าว่า Axolotl นั้นเดิมทีแล้วเป็นหนึ่งในบรรดาเทพเจ้า ชื่อว่าเทพโซลอต เป็นเทพเจ้าแห่งไฟและฟ้าผ่า รูปร่างของเทพแอ๊กโซลอตนิยมวาดภาพหรือปั้นให้มีหัวเป็นรูปสุนัข ส่วนเทพโซลอตเป็นเทพเจ้าแห่งความชั่วร้าย และเป็นพี่น้องฝาแฝดกับเทพ Quetzalcoatl หรือเทพเจ้างูขนนก ซึ่งเป็นเทพแห่งสายลมและสติปัญญา สำหรับเทพ Quetzalcoatl ช่องของเราได้นำเสนอไปแล้วในคลิป SCP สี่เก้าห้าเก้า ไดโนเสาร์ซอมบี้ หากใครยังไม่ได้ดู สามารถดูได้ตามลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ สรุปสั้นๆก็คือ เทพ Quetzalcoatl เป็นเทพที่ให้กำเนิดมนุษย์ในยุคปัจจุบัน และมักจะทำสงครามกับพี่น้องฝาแฝดนั่นก็คือ เทพโซลอตอยู่บ่อยครั้ง ครั้งหนึ่ง ทั้งสองได้เกิดการต่อสู้กัน จนส่งผลให้เกิดมหาภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทำให้มนุษย์ต่างล้มตายกันจนหมดโลก เทพ Quetzalcoatl จึงต้องลงไปยังเมืองนรก เพื่อนำกระดูกของมนุษย์ มาสร้างเป็นมนุษย์ในยุคปัจจุบันขึ้นมาอีกครั้ง ตำนานยังกล่าวอีกว่า มีครั้งหนึ่งที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดับไป ทำให้เหล่าทวยเทพต้องช่วยเหลือมนุษย์ ด้วยการมารวมตัวกันอยู่รอบกองไฟ เพื่อทำพิธีสร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ขึ้นมาใหม่ โดยเทพทั้งหลายจะต้องยอมสละชีพ โดดเข้ากองไฟเพื่อเป็นเชื้อเพลิง ในการสร้างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เทพหลายองค์กระโดดเข้าสู่กองไฟเพื่อเป็นเชื้อให้เกิดธาตุใหม่ๆขึ้นมา แต่เทพโซลอตไม่ยอมสละชีพ ทำให้เทพ Quetzalcoatl ผู้เป็นฝาแฝดโกรธมาก จึงพยายามจับตัวเทพโซลอตมาบังคับให้สละชีพให้ได้ เทพโซลอตจึงต้องหนีด้วยการแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆเพื่อหลบไปซ่อนตัว จนกระทั่งเมื่อไปถึงทะเลสาบโซชิมิโกในกรุงเม็กซิโกซิตี้ ก็ได้แปลงกายเป็นแอ๊กโซลอตและกระโดดหนีลงไปในน้ำ เทพ Quetzalcoatl จึงไว้ชีวิตผู้เป็นแฝดของตน แต่ก็ยังลงโทษด้วยการสาปให้เทพโซลอตกลายเป็นปีศาจน้ำที่มีชื่อว่าแอ๊กโซลอตตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในโลกของ เอส ซี พี ก็มีการบันทึกเรื่องราวความมหัศจรรย์เกี่ยวกับแอ๊กโซลอตเอาไว้เช่นกัน เริ่มกันที่ตัวแรก SCP สามเก้าห้าศูนย์ เป็นแอ๊กโซลอตสายพันธุ์ซาลาแมนเดอร์เม็กซิกัน ยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร มีจำนวนทั้งหมด สิบสาม ตัว ตามปกติแอ๊กโซลอตก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่สามารถเยียวยารักษาบาดแผลตัวเองได้อยู่แล้ว แต่ความพิเศษของ SCP สามเก้าห้าศูนย์ ทั้ง สิบสาม ตัวก็คือ มีอัตราการฟื้นฟูร่างกายจากการบาดเจ็บที่มีมากกว่าแอ๊กโซลอตทั่วไปถึง ห้าสิบ เท่า ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลที่อยู่ทั่วร่างกายทุกกรณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณขาหลัง ศีรษะ และเหงือก ก็สามารถรักษาตัวเองได้ให้หายได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ SCP สามเก้าห้าศูนย์ ยังสามารถอยู่บนบกได้เป็นระยะเวลานานโดยไม่เสียชีวิต แต่คุณสมบัติพิเศษเหล่านี้กลับกลายเป็นภัยร้ายต่อพวกมันเอง เมื่อมีมนุษย์ใจบาป เห็นความสามารถของมันจึงบังเกิดความโลภและพยายามนำตัวมันมาใช้ประโยชน์ สถาบัน เอส ซี พี ได้ให้การช่วยเหลือ SCP สามเก้าห้าศูนย์ ทั้ง สิบสาม ตัวจากชายที่มีชื่อว่า ชอน มิลลิแกน เขาเล่าว่า ในขณะที่กำลังล่าสัตว์ตามแม่น้ำ เขาพบแอสโซลอตขนาดใหญ่หลายตัว เขาจึงใช้ปืนยาวยิงใส่ แล้วก็พบความมหัศจรรย์ก็คือ พวกมันสามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว จึงไล่ตามจับมาจนได้ทั้งหมด สิบสาม ตัว และจัดเก็บไว้ในโรงเก็บของในสวนของเขา จากนั้นมาริแกนก็ได้นำ SCP สามเก้าห้าศูนย์ มาจัดการแสดงเป็นคณะละครสัตว์ผาดโผนที่มีชื่อเรียกว่า Full Throttle Axolotl เขามักนำมันมาสวมชุดยาง แล้วจัดแสดงด้วยการโชว์วิธีการทรมานต่างๆ อย่างเช่น เผาด้วยไฟราดด้วยน้ำมัน ให้คนปามีดใส่ หรือวิธีพิสดารมากมาย แล้วก็เก็บค่าเข้าชม จากกลุ่มคนที่ชอบดูสัตว์แปลก ผลสุดท้ายด้วยความร่วมมือระหว่างสถาบัน เอส ซี พี และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับมาริแกนในข้อหาทารุณสัตว์ ส่วน SCP สามเก้าห้าศูนย์ ทั้งหมด สิบสาม ตัวนั้น ได้รับการกักกันไว้ภายในถังน้ำจืดขนาดใหญ่ และให้อาหารเป็นไส้เดือนวันละสองครั้ง รวมถึงมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ใกล้เคียงกับแหล่งน้ำธรรมชาติ และเน้นย้ำไม่ให้เจ้าหน้าที่สถาบัน รบกวนหรือเข้ามายุ่งเกี่ยวให้น้อยที่สุด เพื่อให้พวกมันได้รับการพักผ่อน และพักฟื้นอย่างเต็มที่ ปัจจุบัน SCP สามเก้าห้าศูนย์ ถูกจัดให้อยู่ในระดับ ยู ขีด ตัวต่อไปตัวที่สอง SCP หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง เป็น Axolotl ซาลาแมนเดอร์หูฝอย ผิวสีขาวตาดำ หรือ Leucistic Axolotl SCP หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง เป็น Axolotl ที่ยังโตไม่เต็มวัย และดูเหมือนว่าร่างกายของมัน ไม่มีการเปลี่ยนสภาวะร่างกายตามอายุ และสามารถทนต่อสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วได้มากกว่า Axolotl ทั่วไป แต่ที่มหัศจรรย์กว่านั้นก็คือ SCP หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง สามารถลอยอยู่กลางอากาศ และสามารถแหวกว่ายเหนือพื้นดินได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน โดยสามารถบินได้สูงถึง ห้าสิบ เมตร แต่โดยทั่วไปมันมักจะชอบอาศัยอยู่ระดับพื้นดิน และลอยเหนืออากาศได้ไม่เกิน หนึ่ง เมตรเท่านั้น และในขณะที่ เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง กำลังลอยอยู่ในอากาศ ห้ามไม่ให้ผู้ใดจับและลูบ หรือสัมผัสโดนตัวมันอย่างเด็ดขาด เพราะ เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง จะสะท้อนกลับแรงที่มากระทบต่อตัวมันในทันที หาก เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ถูกกดด้วยแรงหรือถูกเตะ ไม่ว่าจะใช้แรงเท่าใดก็ตาม ก็จะส่งคืนแรงดังกล่าวสวนทางกับทิศที่ถูกกด โดยแรงที่ถูกส่งนั้นจะมีแรงถีบที่สูงมากกว่า แรงที่ถูกกระทำในครั้งแรกเสมอ ลักษณะคล้ายกับการเด้งของลูกบอล มีอยู่ครั้งหนึ่ง สถาบัน เอส ซี พี ได้อนุมัติให้ทดลองคุณสมบัติของ เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ในสถานที่โล่งแจ้ง เพื่อทดลองว่ามันสามารถส่งแรงสะท้อนกลับได้สูงสุดเท่าใด เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ถูกผูกติดกับเครื่อง จี พี เอส ติดตามตัว ระบุตำแหน่งเอาไว้ นักวิจัยคนหนึ่งของสถาบันได้รับคำสั่งให้จับตัว เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ออกมาจากตู้ แต่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่อ เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ตกใจ และใช้ปากงับนิ้วของนักวิจัยเอาไว้ นักวิจัยจึงสะบัดมืออย่างรุนแรง เพื่อให้นิ้วของเขาหลุดออก แรงสะบัดนั้นส่งแรงสะท้อนกลับอย่างมหาศาล เป็นผลให้ เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง พุ่งขึ้นไปในอากาศด้วยความเร็วสูง ถึงขนาดทำให้นิ้วของนักวิจัยคนนั้นขาดออก ส่วน เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง นั้น พุ่งออกไปด้วยความสูง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรจากพื้นดิน เป็นเวลาถึง สามสิบ นาที และพุ่งเข้าไปในชั้นอวกาศ สตราโตสเฟียร์ และค้างอยู่อย่างนั้น สิบหก ชั่วโมง เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง จึงค่อยๆลอยลงมาสู่พื้นดิน ณ ตำแหน่งเดิมที่มันถูกทำให้พุ่งขึ้นไป หลังจากนั้นทางสถาบันจึงสั่งระงับ ไม่ให้มีการทดลองใดๆกับ เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง อีกเลย ปัจจุบันสถาบัน เอส ซี พี ให้ เอส ซี พี หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ถูกจัดให้อยู่ในระดับเซฟ ตัวต่อไปตัวที่สาม ตัวสุดท้าย เอส ซี พี สองสี่ห้าสี่ เป็นแอกโซลอตขนาดยักษ์จำนวน สิบสอง ตัว แต่ละตัวนั้นมีขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์แอกโซลอตดั้งเดิมอย่างเห็นได้ชัด ขนาดความยาวอยู่ระหว่าง สี่ถึงหก เมตร และกลุ่มของ เอส ซี พี สองสี่ห้าสี่ ยังเป็นแอกโซลอตที่มีความแข็งแกร่งทางร่างกายอย่างมาก รูปร่างของพวกมันจะมีความแตกต่างจากแอกโซลอตทั่วไปบางส่วน โดยมีวิวัฒนาการส่วนต่างๆของร่างกายเพิ่มขึ้นเช่น มีปีกเล็กๆงอกออกมาจากส่วนหลัง ซึ่งดูเหมือนจะเล็กจนไม่สามารถใช้งานได้ เหมือนกับมีไว้ประดับแค่นั้น แต่ว่ามันก็สามารถทำให้ SCP-2454 บินได้อย่างน่าอัศจรรย์ SCP-2454 สามารถบินได้เร็วมากกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะบินสูงในระดับไม่เกิน ห้า กิโลเมตร ในขณะบิน SCP-2454 จะสร้างฟองอากาศอุ่นรอบตัว ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันให้พวกมันปลอดภัย SCP-2454 สามารถพ่นเปลวไฟขนาดเล็กออกจากปากได้ แต่เปลวไฟนี้ไม่ค่อยร้อนพอที่จะทำร้ายสิ่งมีชีวิตได้มากมายนัก และสลายไปอย่างรวดเร็ว SCP-2454 มักใช้เปลวไฟนี้เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นเท่านั้น นอกจากนี้ SCP-2454 ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าอ่อนๆตามร่างกายได้ ซึ่งดูเหมือนว่าไม่อันตรายนัก และจะใช้เพื่อการส่งเสียงสำหรับการสื่อสารเท่านั้น SCP-2454 มีความฉลาดและสามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้เกือบทั้งหมด สามารถสื่อสารขั้นพื้นฐานได้ โดยจะใช้ภาษาท่าทางเหมือนกับการเล่นละครใบ้ หรือบางครั้งก็จะใช้แท่งไม้ขนาดใหญ่วาดเป็นภาพลงบนพื้น เมื่อต้องการสื่อสารกับมนุษย์ SCP-2454 มีความเป็นมิตรต่อมนุษย์ และมักจะชอบให้มนุษย์ขี่พวกมัน พวกมันจะชอบพามนุษย์บินขึ้นฟ้า และโฉบไปโฉบมาอย่างน่าหวาดเสียว SCP-2454 ได้รับการค้นพบในบ้านของแอนสโตมาเมรินัม และจากการสอบสวนเธอได้บอกว่าเธอได้เลี้ยงพวกมันเอาไว้ เพราะเธออยากมีมังกรเป็นเพื่อน เหมือนเจ้าเขี้ยวกุดในการ์ตูนเรื่อง How to Train Your Dragon หรืออภินิหารไวกิ้ง พิชิตมังกรนั่นเอง เธอบอกว่าเธอใช้อาหารสุดพิเศษและเวทมนต์เล็กน้อย ในการสร้าง Axolotl ธรรมดาให้กลายเป็นมังกรขึ้นมา ปัจจุบัน SCP-2454 ได้รับการกักกันไว้ในระดับยูคิด และสถาบัน เอส ซี พี ก็ได้ทำความตกลงจ้างให้แอนสโตมาเมรินัมผู้สร้างพวกมันขึ้นมา ให้อยู่คอยดูแลและเลี้ยงบรรดา SCP-2454 ทั้ง สิบสอง ตัวเอาไว้ ภายในสถาบันวิจัยของ เอส ซี พี และนี่ก็คือเรื่องราวของ Axolotl เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจากจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย